สุดยอด ลียองฮยอน Content Creator ชื่อดังของเกาหลีใต้ กล่าวว่า BLACKPINK และ บี ที เอส ทำให้ชุดฮันบกเป็นที่รู้จักในฐานะสากล สวัสดีทุกคนนะคะสำหรับวงการ เคป๊อป เกาหลีใต้ที่ทุกคนคุ้นเคยกันค่ะ อุตสาหกรรม เคป๊อป ที่โด่งดังมีชื่อเสียงอยู่ทั่วมุมโลก มีเกิร์ลกรุ๊ป บอยกรุ๊ปค่ะ ที่มีชื่อเสียงมีผลงานที่โดดเด่น สามารถสร้างฐานแฟนคลับไปทั่วโลกค่ะ นอกจากไอดอลนักร้องแล้วนะคะ อุตสาหกรรมวงการเกาหลีใต้ยังสามารถสร้างผลงานที่ครองใจแฟนๆได้อย่างซีรีส์ค่ะ ที่ออกอากาศแต่ละช่องก็สนุกสนานนะคะทำให้แฟนๆติดงอมแงม ภาพยนตร์ที่มีหลายแนวค่ะ ซิทคอม รายการวาไรตี้ เรียกได้ว่ามีกลุ่มแฟนคลับค่ะ ที่ติดตามอยู่ทุกวงการอีกหนึ่งอย่างค่ะ ที่พวกเขาทำให้แฟนๆอย่างเราๆมักจะตื่นเต้นเสมอ เวลาที่ศิลปินที่เราชื่นชอบนะคะ ใส่เสื้อผ้ามากับลุคที่แปลกใหม่ Mix and Match อีกหนึ่งชุดค่ะ ก็คือชุดฮันบก นอกจากจะเป็นชุดประจำชาติเกาหลีใต้แล้วนะคะ พวกเขายังสามารถเนรมิตปรับเปลี่ยนเข้ากับทุกยุคทุกสมัยค่ะนำมาดัดแปลงนะคะ เข้ากับคอนเซปต์นั้นๆได้ โดยไม่มีปัญหาใดๆเมื่อวันที่ สิบห้า สิงหาคมค่ะของรายการ เอ เอ็ม Plaza ของสถานี เค บี เอส วัน ที วี ค่ะ อียองฮยอนนะคะ ได้ปรากฏตัวในฐานะแขกรับเชิญค่ะ และได้เล่าถึงประสบการณ์ของเธอในฐานะที่พยายามปลุกจิตสำนึกของวัฒนธรรมเกาหลีใต้ในการเฉลิมฉลองวันประกาศอิสรภาพของเกาหลีอียองฮยอนนะคะ เธอได้เล่าว่าเธอเดินอยู่ที่ริมทางค่ะ แล้วเธอก็ได้ใส่ชุดฮันบกเป็นชุดประจำชาติของเกาหลี เธอมักจะถูกถามบ่อยๆว่า เธอเป็นคนจีนหรือคนญี่ปุ่น และเธอก็ได้สวมชุดกิโมโนค่ะ ซึ่งก็เป็นชุดประจำชาติของญี่ปุ่นหรือไม่แต่เธอก็บอกว่าประมาณในปี สองพันสิบเก้า หลายคนก็จำเธอได้ว่าเธอใส่ชุดฮันบก เมื่อเธอถามพวกเขาว่าจำชุดฮันบกได้ยังไง พวกเขาก็บอกว่าเห็นวง บี ที เอส และวง BLACKPINK สวมใส่ชุดฮันบก ด้วยอิทธิพลของกลุ่มที่มีชื่อเสียงนะคะ ก็เป็นอีกอย่างหนึ่งสำคัญต่อแบรนด์นั้นๆเป็นอย่างมาก ทำไมกลุ่มสินค้าต่างๆค่ะ ถึงเลือกบุคคลที่มีชื่อเสียงโด่งดังค่ะ ก็เพราะว่าพวกเขามีอิทธิพลที่สูงมากๆ ที่มีผลต่อการซื้อสินค้านั้นๆค่ะ แม้แต่จะเป็นพรีเซนเตอร์ เป็น Global Ambassador ค่ะ และอื่นๆ ไม่ว่าจะเป็นการถือสินค้านั้นๆนะคะ สวมใส่แบรนด์ต่างๆ ก็ทำให้สินค้าโซเอาอย่างรวดเร็วนั่นเองทุกๆคนนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และกดแชร์ข่าวสารดีๆจากช่องของเรากันด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ